เมื่อวันที่ สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เวลา เก้านาฬิกา ที่โรงเรียนอนุบาลกำแพงเพชร สำนักวิชาการและมาตรฐานการศึกษาดำเนินโครงการพัฒนาสู่ประชาคมอาเซียน Spirit of ASEAN โดยการนำของนายคำรณแสนหาร พร้อมด้วยทีมงานศึกษานิเทศอาเซียนได้เข้าร่วมนิเทศ ติดตามการดำเนินงานโครงการพัฒนาสู่ประตูประชาอาเซียนกับคณะนิเทศของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้มานิเทศติดตามการดำเนินงาน โครงการศูนย์อาเซียนศึกษา อาเซียน Study Center โดยมีนายศักดิ์ชัยเพชรแก้มทอง รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากำแพงเพชรเขตหนึ่ง นายเกชาเดชา ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลกำแพงเพชร พร้อมด้วยคณะศึกษานิเทศสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากำแพงเพชรเขตหนึ่ง และคณะทำงานโครงการศูนย์อาเซียนศึกษาโรงเรียนได้ให้การต้อนรับ ในการเดินทางมาเยือนในครั้งนี้นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้าทับสอง ได้แต่งตัวชุดประจำชาติอาเซียน และกล่าวทักทายเป็นภาษาประจำชาติ เช่น ประเทศบรูไน ดารุสซาลาม ประเทศกัมพูชา ประเทศอินโดนีเซีย ประเทศลาว ประเทศมาเลเซีย ประเทศพม่า ประเทศฟิลิปปินส์ ประเทศสิงคโปร์ ประเทศเวียดนาม และประเทศไทย พร้อมทั้งได้ร่วมร้องเพลงอาเซียน พร้อมกับการแสดงท่าประกอบเพลง ซึ่งได้สร้างความประทับใจให้กับผู้ชมเป็นอย่างมาก
Selamat siang สบายดี 你好 Selamat datang Xin chào Kumusta สวัสดีค่ะ Are you ready ASEAN Yes. One two three.
ยนยึดเหนี่ยวสัมพันธ์ ให้สังคมนี้มีแต่แบ่งปันเศรษฐกิจมั่นคงก้าวไกล อาเซียนเป็นหนึ่งอย่างที่เราปรารถนา ให้เป็นหนึ่งเดียว อาเซียนยึดเหนี่ยวสัมพันธ์ ให้สังคมนี้มีแต่แบ่งปันเศรษฐกิจมั่นคงก้าวไกล อาเซียนมั่นคงก้าวไกล สามสี่ ขอบคุณค่ะ ซ้ายหัน หนึ่งสอง Are you ready? Yes.
หลังจากนั้นนายเกชาเดชาผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลกำแพงเพชรได้กล่าวต้อนรับและได้กล่าวถึงประวัติความเป็นมาของโครงการพัฒนาสู่ประตูประชาอาเซียน อาเซียน Study Center ของโรงเรียน พร้อมทั้งได้แสดงวิสัยทัศน์ของการดำเนินงาน ต่อมานางสาวเจษฎารัตน์ จวรรณตูมได้นำเสนอ PowerPoint โครงการศูนย์อาเซียนศึกษาให้คณะผู้ติดตามงานทราบและได้เยี่ยมชมผลงานของนักเรียนที่โรงเรียนจัดเตรียมไว้ และเข้าชมศูนย์อาเซียนศึกษา ณ อาคารพิสุทธิ์จงกลนี หลังจากนั้นคณะนิเทศได้ติดตามการดำเนินงานโครงการศูนย์อาเซียนศึกษา โดยได้สรุปให้คณะผู้รับการประเมินรับทราบ และแนะนำการจัดการเรียนรู้สู่อาเซียน นักเรียนนั้นมีหลายรูปแบบอาทิเช่น การแนะนำให้นักเรียนได้รู้จักประเทศสมาชิกอาเซียน การเชื่อมโยงกับประเทศสมาชิก โรงเรียนอาจจัดการเรียนรู้เป็นรายวิชา กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน กิจกรรมเสริมหลักสูตร หรือจัดเป็นมุมอาเซียนเป็นต้น ทางคณะกรรมการโครงการพัฒนาสู่ประตูประชาอาเซียน ต้องกราบขอบพระคุณทีมงานศึกษานิเทศอาเซียน และคณะทีมงาน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากำแพงเพชรเขตหนึ่ง ที่ให้เกียรตินิเทศ ติดตามการดำเนินงานโครงการพัฒนาสู่ประตูประชาอาเซียนเป็นอย่างสูง และนำข้อเสนอแนะไปปฏิบัติต่อไป สวัสดีค่ะ